ก็ถือว่าเป็นข่าวคราวที่วัดกระแสน้ำจิตน้ำใจของคนไทยอีกรอบหนึ่งในช่วงโควิด -19 ระบาดแบบนี้นะครับเมื่อเพจ Facebook ของวัดราชประคองธรรมตำบลเสาธงหินอำเภอบางใหญ่จังหวัดนนทบุรีซึ่งวัดแห่งนี้นี่นะครับเป็นศูนย์สงเคราะห์ศพยากจนและศพคนยากไร้และผู้ป่วยติดเตียงด้วยนะครับเพจ Facebook เนี่ยเขาขึ้นอินโฟกราฟิกว่าขณะนี้โลงศพที่มีอยู่ได้ถูกใช้ไปอย่างรวดเร็วไม่พอจริงๆเราต้องรวมใจกันสู้กับโรคร้ายนี้ขอเจ้าภาพโลงศพใบละ 1,700 บาทขอรับเบื้องต้น20 เจ้าภาพด่วนนี่นะก็สะท้อนว่าช่วงนี้โควิด -19 มันระบาดมีผู้ป่วยแล้วก็ผู้เสียชีวิต จำนวนนับ10คนทุกวันว่างั้นเถอะ นนทบุรีก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งจังหวัดละนะที่มีผู้ป่วยและผู้เสียชีวิตอยู่เพราะฉะนั้นก็เลยมีข่าวคราวนี้ขึ้นมา ล่าสุดนะฮะในเพจ Facebook ของวัดราชประคองธรรมเนี่ยนะครับก็ได้ออกมาประกาศว่าด้วยน้ำใจจากมหาชนทุกท่านขณะนี้ทางวัดราชประคองธรรมได้รับปัจจัยเพียงพอที่จะจัดซื้อโลงศพไว้ใช้ได้อีกระยะหนึ่ง พระเดชพระคุณหลวงพ่อพระครูกิติวิริยาภรณ์เจ้าวาดวัดราชประคองธรรมประธานโครงการบ้านหลังสุดท้ายขออ้างอิงคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่อยู่ในวัดราชประคองธรรม อันมีหลวงพ่อโตซัมปอกงหลวงพ่อพระนอนใหญ่เป็นประธานจงบันดาลให้ครอบครัวของคุณโยมทุกท่านที่ได้ร่วมกุศลในครั้งนี้มีแต่ความสุขความเจริญแคล้วคลาดปลอดภัยมีโชคลาภ สิ่งอัปมงคลทั้งหลายจงพินาศไปคิดหวังสิ่งใดที่เป็นมงคลแล้วไซจงสำเร็จจงสำเร็จจงสำเร็จทุกประการเทอญนี่นะก็เรียบร้อย ปรากฏว่า ประกาศไปว่าขอเจ้าภาพโลงศพไปแค่ไม่ถึงวันนะ ก็มีเจ้าภาพจัดซื้อโลงศพ ได้ใช้ในอีกระยะหนึ่งแล้วนี่นะครับแต่อย่างไรก็ตามฮะถ้าใครสนใจหรือมีความประสงค์ที่จะร่วมทำบุญร่วมเป็นเจ้าภาพหรือนะสมทบจตุปัจจัยในการ จัดซื้อโลงศพเนี่ยนะฮะไว้สำหรับศพยากจนศพยากไร้เนี่ยก็ติดต่อไปทางวัดได้ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งวัดที่แสดงเจตนารมณ์ชัดเจน ว่าวัดไหนที่อาจจะไม่เผาศพ ที่เสียชีวิตจากโควิดหรือนะฮะเวลาจะมาเผาต้องมีปัจจัยมีอะไรต่างๆเนี่ยก็มาที่วัดนี้ได้เลยนี่เผาให้ฟรีว่างั้นเถอะโอ้โหนี่ต้องถือว่า สุดยอดจริงๆนะวัดราชประคองธรรม โดยเฉพาะนะครับทางท่านเจ้าวาดนะฮะทางพระครูกิติวิริยาภรณ์ เจ้าวาดวัดราชประคองธรรม ที่มอบนโยบายทางวัดเนี่ยดำเนินการแบบนี้และผมก็ไปดูในเพจ Facebook นะของวัดนี่แหละก็ มีข้อความนี่นะฮะพบเจอคนยากไร้คนไร้บ้านคนไร้ญาติที่เสียชีวิตแต่ไม่มีเงินทำศพ ให้ติดต่อมาที่วัดราชประคองธรรมโลงศพฟรี จากผู้ใจบุญ รถรับศพฟรีจากมูลนิธิสยามนนทบุรี สวดอภิธรรม1คืนฟรีอีก สวดมาติกาบังสุกุลเลี้ยงพระเพลฟรีอีก ฌาปนกิจน้ำมันฟรีอีกจากผู้ใจบุญโอ้โหจะอะไรขนาดนี้นะฮะ ใครที่พบเห็นหรืออยากจะติดต่อเนี่ยนะฮะ 098 8111 656 ย้ำอีกครั้งนะครับ 098 8111 656 นี่นะครับก็ ถือว่า เป็นวัดที่เหมาะสมอย่างยิ่งเลยนะฮะในช่วงโควิด -19 แล้วก็วัดอื่นๆเนี่ยน่าจะเลียนแบบนะ คือวัดนี้ต้องเป็นที่พึ่ง ของประชาชน นะครับไม่ใช่รับบริจาคอย่างเดียวว่างั้นเถอะนะฮะต้องเป็นที่พึ่งสำหรับผู้ยากไร้ด้วยและในช่วงสถานการณ์โควิดอย่างนี้ก็ประกาศตนชัดเจนเลย นะฮะ พร้อมนะที่จะเผาศพโควิดนะครับแล้วก็คนยากไร้คนไร้บ้านเสียชีวิตไม่มีเงินมาวัดนี้เลยฟรีโอ้โห เพราะเราก็ทราบกันอยู่นะว่าในปัจจุบันเนี่ย เวลาจะไปเผาศพที่วัดต่างๆค่าเช่าศาลาค่านู่นค่านี่เยอะ เป็นหมื่นนะหลายหมื่นนะท่านผู้ชมหลายหมื่น นะครับค่าพวงหรือค่าโอ้โหเยอะ ผมเนี่ยเคยมีประสบการณ์นะฮะท่านผู้ชมครับ ไปถ่ายภาพเนี่ยนะของญาติด้วยกันที่วัดวัดหนึ่งแล้วกันในจังหวัดสุพรรณบุรี เขาไปทำบุญ บวชนาคเนี่ยนะฮะ ปรากฏว่า พระที่ทำพิธีเนี่ยนะฮะ ยังได้ซองไม่ครบไม่สวดต่อนะ <laughs> จริงๆโอ้ผมอยู่ในเหตุการณ์แล้วแบบ คือตอนแรกผมก็ไปถ่ายภาพจากมุมใกล้ๆกับพระประธานนี่แล้วก็พระสงฆ์ที่นั่นก็บอกเดี๋ยวโยมลงไปก่อนอะไรเงี้ย ปรากฏว่าเขามาเช็คซองก่อน บางวัดนี่ก็มีเหมือนกันญาติกันงานศพ นะครับปรากฏว่าให้ซอง พระที่มาสวดเนี่ย น้อยไปเนี่ย มัคคทายกมาบ่นนะโอ้โหผม เจอเรื่องแบบนี้แล้ว สิ้นศรัทธาธรรมไปพักหนึ่ง <laughs> มันกลายเป็นธุรกิจ มันกลายเป็นสิ่งที่ไม่น่าจะเกิดขึ้นนะ ใน พระพุทธศาสนาไทยเนี่ยนะครับเพราะว่า โดยเฉพาะยิ่งผมเป็นคนที่ไม่ค่อยเห็นด้วยนะ ที่วัดต่างๆมาระดมทุนสร้างจตุปัจจัยสร้างโบราณสร้าง ศาสนสถานใหญ่ๆศาลา ฝังเพชรลอยน้ำอะไรเงี้ยผมว่ามันไม่ได้ประโยชน์ กับพระพุทธศาสนาเลยนะฮะ เงินที่ไปทำบุญมันน่าจะไปบริจาคให้กับวัด ที่ยากจนกว่าหรือบริจาคให้กับโรงเรียนที่ขาดแคลน อุปกรณ์ทางการศึกษาหรือมอบเป็นทุนการศึกษาให้กับนักเรียนที่ขาดแคลนทุนทรัพย์ก็ได้ นะครับและแบบนี้แหละนี่ก็ดีมากเลยนะวัดราษฎร์ประคองธรรมเนี่ยนี่ฮะ เป็นศูนย์สงเคราะห์ศพยากจนและศพคนยากไร้และผู้ป่วยติดเตียงและผมเชื่อนะฮะว่า ถ้าโอกาสหน้าเนี่ยวัดราษฎร์ประคองธรรมประกาศระดม ทุนจตุปัจจัยต่างๆเนี่ย ประชาชนคนไทยก็พร้อมนะไม่ถึงวันนะอยากได้เท่าไหร่ก็พร้อมที่จะสนับสนุนอยู่แล้วเพราะถือว่าเป็นวัดดี นะผมชื่นชมมากเลยนะ วัดที่เป็นตัวตั้งตัวตีในการทำเรื่องดีๆแบบนี้นะครับ วันนี้ก็ เป็นข่าวสารฮะที่นำมาพูดคุยกันในช่วงที่โควิด -19 ระบาดแบบนี้ครับ